แมวกวักสีทองตัวใหญ่มาก อันนี้เป็นร้านญี่ปุ่นนะร้านเสื้อผ้าญี่ปุ่น เป็นร้านเสื้อผ้าร้อยเดียวชื่อมิกิ from Japan เป็นร้านเปิดใหม่นี่ไงอันนี้ป้ายร้าน เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่ม บรรยากาศภายในร้านก็จะเจอมิกิก่อน มิกิเป็นแมวของเขา แล้วก็อันนี้บรรยากาศด้านในร้านด้านหน้า มาดูของกันก็จะมีอันนี้ 50 บาท เราว่ามันบรรยากาศประมาณพวกร้านไดโซะหรือมินิโซอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะเป็นร้านเสื้อผ้านะ อันนี้ผ่านมาก็เลยแวะพามาดูซะหน่อย อันนี้ก็จะมีของอะไรไม่รู้อะเราก็ดูไม่ค่อยเป็นเรามีตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตามาญี่ปุ่น หน้าตาน่ารักดี แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะ ไปดูอย่างอื่นกันบ้าง อันนี้เครื่องครัว มีหม้อหม้ออะไรก็ไม่รู้ที่จับแปลกๆ อันนี้กระเป๋า โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันไปดูเสื้อผ้า เอาละเข้ามาด้านในกันเลย อันนี้เป็นด้านในเป็นโซนเสื้อผ้าละ นี่ก็มีคนประปรายนะ นี่เสื้อผ้าโหยข้างนอกแดดร้อนมาก อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เราเท่าที่กวาดตามองอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงเฮ้ยอันนั้นสีสวยดีดูไอ้เสื้อผ้าผู้ชายนี่ อันนี้ผู้ชาย สวยดีนะ สีขาวส้มเสื้อเดี๋ยวขอดูเนื้อผ้าหน่อย เดี๋ยวจับจับดูดิ จับดูแล้ว ไม่รู้ดูไม่เป็น <laughs> เราเป็นคนประเภทซื้อเสื้อผ้าไม่เป็นนะโอเคเดี๋ยวไปดูตรงอื่นกัน เดี๋ยวลองดูดีไซน์ของเขานะ เสื้อผ้าเขาก็ ดูสไตล์ญี่ปุ่นอยู่นะ แล้วคือทุกชิ้นอ่ะ100 บาทเนี่ยหยิบขึ้นมาเนี่ย100 บาท คือสะดวกซื้อมากเลย หยิบ1ชิ้น100 2ชิ้น200 3ชิ้น300ซื้อง่ายดิโอเค อันนี้ก็เป็นเสื้อดำแล้วก็จะมีเสื้อ เท่าที่เราดูอ่ะดีไซน์มันจะออกเป็นสไตล์แบบ ชุดพนักงานออฟฟิศผู้หญิงอ่ะ ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงไม่ค่อยเห็นเสื้อผ้าผู้ชายเลย นี่น่ารักไหมเป็นเขียวๆเราก็ดูไม่ออกนะเราไม่ค่อยรู้เรื่องแฟชั่นเท่าไหร่ มาดูอันนี้บ้าง อันนี้เป็นเสื้ออะไรอ่ะเหมือนเสื้อโค้ทเสื้อจัดงานเสื้อจัดกิจกรรมอะไรเลยไม่รู้เหมือนแบบเสื้อเจ้าหน้าที่อ่ะ ก็สวยดีนะ100 บาทถือว่าคุ้มนะหาเสื้อผ้าราคานี้น่าจะยาก อันนี้สีเหลืองมาเลย เหมือนใกล้ๆนี้จะมีชุมนุมป่ะมีชุมนุมมาเอาเหลืองนี้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าเขานัดสีอะไรกัน โอเคเก็บก่อนยาวมากเดี๋ยวไปดูตรงอื่นอันนี้เป็นจัดชุดไว้แล้ว ก็ถ้าตามนี้2ชิ้นก็น่าจะ200อะเสื้อหนึ่งกระโปรงหนึ่งไปดูตรงอื่นต่ออันนี้ด้านหลังโซนด้านหลังร้านก็จะมีเป็นมันเสื้อผ้าเด็กไหมเราดูไม่เป็นหรือเสื้อผ้าคนโตแต่ว่าตัวเล็ก ก็สวยดีนะเราว่าสไตล์สวยฮะแต่ว่าด้วยความที่มันไม่มีเสื้อผ้าผู้ชายอ่ะเราก็เลยไม่ได้อะไรติดมือกลับมาเลย อันนี้เซ็ตเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็จะมีโซนรองเท้าด้วยอันนี้รองเท้าแต่ก็ไม่มีสไตล์ที่เราชอบอ่ะแล้วก็เราไม่ชอบมีรองเท้าหลายคู่ด้วย ไว้คู่ที่ใส่อยู่พังแล้วไว้ค่อยมาดูแล้วกันเผื่อสนใจโอเคแล้วทีนี้ร้านมีชั้น2ด้วย แต่ว่าชั้น2ยังไม่เปิดเปิด1กรกฎาคมแล้วเขาก็ไม่บอกนะว่าชั้น2มีอะไรบอกแค่ว่าจะมีชั้น2แต่ก็ไม่เป็นไรไว้1กรกฎาคมเดี๋ยวจะมาดูรู้สึกว่า100บาทจะแค่เดือนมิถุนายนนี้นะถ้ากรกฎาอาจจะขยับจาก100เป็นราคาอื่นถ้าใครอยากได้เสื้อผ้าราคานี้ราคา100บาทรีบมาในเดือนไอ้มิถุนายนนี้นะเพราะว่าถ้าข้ามไปกรกฎาไม่รู้จะขึ้นราคาหรือเปล่า โอเค ก็ร้านจะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลเวสเกตนะ ใครจะมาก็มาเลยเดี๋ยวเราออกกลับก่อนละ แล้วไว้จะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะ